สวัสดีค่ะ วันนี้น้องตาจะมานำเสนอวิธีการ jailbreak เครื่อง iPhone 4 นะคะ ที่เป็นเครื่อง Unlock หรือเครื่องศูนย์ค่ะ เวอร์ชัน5.0.1 ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เวอร์ชัน5.0.1 สามารถ jailbreak ได้แต่ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ปิดเปิดเครื่องเองไม่ได้แบตเตอรี่ห้ามหมด ฉะนั้นหากเราทำการ jailbreak ให้กับลูกค้าแล้ว ห้ามปล่อยแบตเตอรี่หมด หรือห้ามปิดเปิดเครื่องค่ะ เพราะจะทำให้เครื่องเกิดปัญหา Apple ค้างค่ะ ต้องทำการ just boot โปรแกรมใหม่นะคะ แต่ใน redsnow 0.9.10 B3 ที่จะทำการ jailbreak ในวันนี้นะคะ เป็นโปรแกรมที่สมบูรณ์แล้ว สามารถปิดเปิดเครื่องได้ปกติแล้วค่ะ มาดูเครื่อง iPhone 4 ตัวนี้นะคะ ซึ่งเพิ่งผ่านการ restore มาค่ะ ตัวเครื่องจะเป็นเวอร์ชัน 5.0.1 ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเวอร์ชัน 5.0.1 ค่ะ ตัวเครื่องยังไม่ได้ jailbreak นะคะ จะไม่มีโปรแกรม Cydia มาในเครื่องค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูโปรแกรมที่เราจะใช้ทำการ jailbreak กันนะคะสำหรับเวอร์ชันนี้ก็คือตัว redsnow 0.9.10 B3 มาดูหน้าโปรแกรมนะคะ จะมีคำสั่ง A newer redsnow is available here ตัวนี้เป็นโปรแกรมที่แจ้งการอัปเดตของตัวเวอร์ชัน redsnow นะคะ คลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ ลิงก์จะเข้ามาอยู่ในบล็อกของ Dev Team นะคะ จะบอกคุณสมบัติแล้วก็รายละเอียดของตัวโปรแกรม redsnow ที่ทำการอัปเดตค่ะ แล้วก็สามารถจะโหลดลิงก์ได้จากตัวหน้านี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น redsnow 0.9.10 B4 for OS X สำหรับเครื่อง Mac นะคะ แล้วก็ตัวด้านล่างนี้เป็น redsnow 0.9.10 B4 สำหรับ Windows ที่เราใช้กันทั่วไปค่ะ ค่ะ ทีนี้ปิดตัวนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็เข้ามาดูในหน้าโปรแกรมตัวนี้ต่อค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มทำการ jailbreak กันแล้วนะคะ ก่อน jailbreak ต้องเสียบสายนะคะ เข้ากับตัวเครื่องก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกคำสั่ง jailbreak ค่ะ ถึงขั้นตอนนี้ต้องเตรียมตัวเข้า DFU นะคะ กด Next ค่ะ กดปุ่ม Power ค้างไว้ 3 วินาทีนะคะ หลังจากนั้นตามด้วยปุ่ม Home ค่ะ ค้างไว้ 10 วินาที โดยที่เรายังไม่ปล่อยปุ่ม Power นะคะ พอครบ 10 แล้วปล่อยปุ่ม Power ค่ะ แล้วก็กดปุ่ม Home ค้างไว้อีก 15 วินาทีค่ะ ทีนี้ขั้นตอนก็อยู่ระหว่างการรอนะคะ Uploading first stage ค่ะอันนี้รอ reboot นะคะ ตัวเครื่องกำลังทำการ jailbreak นะคะ หลังจากนั้นก็มาเลือก install Cydia นะคะ ติ๊กหัวข้อแรกเลยค่ะ กด next นะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวเครื่อง iPhone นะคะ จะขึ้นเป็นรูปฮาร์ดดิสก์ค่ะ ดาวน์โหลดอยู่ตรงตอนนี้เลยค่ะ ดูตัวหน้าจอ iPhone นะคะ แล้วก็หน้าจอคอมพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ต้องรอสักนิดนึงค่ะ ค่ะ พอจบขั้นตอนนี้นะคะ ลองมาสังเกตที่หน้าจอ iPhone นะคะ จะมีเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ วิ่งรอค่ะ หน้าโปรแกรมตัวนี้ยังไม่ต้องปิดนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะขึ้นเป็นรูปสับปะรดค่ะกำลังวิ่งอยู่นะคะ รอจนแถบน้ำเงินวิ่งครบนะคะ
อันนี้คือเข้าขั้นตอน jailbreak แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จากตรงนี้ไปตัวหน้าโปรแกรมของตัว redsnow นี้ทำการปิดได้แล้วหรือไม่ครับ
ยังค่ะ เอาตัวนี้เอาค้างไว้ก่อนค่ะ เปิดค้างไว้จนกว่าเราจะทำการ jailbreak เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ขั้นตอนการ jailbreak ของ redsn เวอร์ชันนี้ต้องทำการเลือกไฟล์ Original Firmware มาหรือไม่ครับ
ไม่ต้องค่ะ
สามารถเลือก jailbreak ได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นวิธีการแบบฉบับน้องตาง่ายๆค่ะ
ขั้นตอนนี้สามารถทำกับเครื่องที่เป็นเครื่องติดล็อกได้หรือไม่ครับ
ตัวนี้สำหรับเครื่องที่เป็นเครื่อง Unlock นะคะ หรือเป็นเครื่องศูนย์เท่านั้นค่ะ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดยังเป็นเครื่องล็อกอยู่เนี่ย จะมีขั้นตอนที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับ
เป็นขั้นตอนที่แตกต่างค่ะ ซึ่งจะ นำมาสาธิตในคลิปต่อไปอะค่ะ อันนี้รอก่อนนะคะ จนกว่าจะวิ่งแถบน้ำเงินวิ่งครบ เครื่องรีบูตแล้วนะคะ จะขึ้นเป็น Apple ค่ะ
ขั้นตอนนี้ทำการ test เครื่องแล้วนะ สามารถเปิดปิดได้ปกติใช่หรือไม่ครับ
ใช่ค่ะ เปิดปิดได้ตามปกติเลยค่ะ
ถ้าเป็นตัว jailbreak ตัวเก่านะครับ การ jailbreak ในขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าเครื่อง restart ไปเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาเรื่อง Apple ค้างอยู่นะครับ ซึ่งขั้นตอนนั้นต้องทำการ just boot ใหม่นะครับ แต่ในเวอร์ชันนี้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าเครื่องสามารถนะครับ restart และสั่งบูตได้ตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับ ว่าในตัวเครื่องยังมีโปรแกรม Cydia มาหรือไม่นะครับ
ค่ะ และหลังจากที่เรา jailbreak เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเมนู Cydia เพิ่มขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ
นะครับ อยากให้น้องตาสาธิตในส่วนของการติดตั้งโปรแกรม AppSync นะครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้ชมหน่อยครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่ต้องการลงในส่วนของแอป Crack นะครับ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการลงแอป Sync นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องเข้าไปเปิด Wi-Fi ในตัวเครื่องก่อนนะคะ
แล้วสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี Wi-Fi เนี่ยเราสามารถจะใช้ต่อเชื่อมต่อ GPRS ได้หรือไม่ครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ทีนี้เปิด Wi-Fi เสร็จแล้วนะคะ เข้าไปในเมนู Cydia ได้เลยค่ะ ในหน้าตัวโปรแกรมตัวนี้นะคะ เลือกที่ User เลยค่ะ เพราะว่าเราเป็นผู้ใช้งานนะคะ จากนั้นเรามา Add Source นะคะ โดยเข้าไปที่ตัว Manage ค่ะ ไปเลือก Source นะคะ หัวข้อที่ 2 ค่ะ เข้าไปใน Edit นะคะ แล้วก็ไปที่ Add ค่ะ ทีนี้เราจะมาใส่ตัวซอสนะคะ ที่จะสำหรับไว้ลง AppSync ค่ะ ชื่อ source sinful iphone repo com ค่ะ